อ่าสวัสดีครับพี่น้อง แฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> เอามื้อนี้ออกมานั่งอยู่ เทิงโพน นะครับกลางทงอยู่โคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดเย็นว่อยว่อยนะครับแต่บ่ฮู้ว่าจะเป็นลมแรงหรือเป็นลมหยังเนาะเนื่องจากว่าฝนบ่ตกนะครับตั้งแต่หว่านเข้าไว้แต่ข้าวพุ่นแล้วก็มิดอิ่มซิม อ่าสาที่จกไว้นะครับก็อ่านว่าสิได้น้ำได้ในก็มิดอีกเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะ มันสิแรงซะบ่เป็นซากคนใจชาวทุ่งได้มาซากเฮ็ดหน้าน้ำเขาเทื่อแรกก็สิแรงบ่ นะครับ อ่ะนั่งอยู่นี่ก็ทำกลางป่าพักกระเดาเนาะพี่น้องเนาะ ที่กิ่งต้นแม่มันจะพูดพี่น้องนะครับอยู่เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งนะครับ ไอ้นกกินหมากมันแล้วมาขี่ไว้แถวนี้นะครับมาถ่ายไว้แถวนี้มันแล้วก็งอกขึ้นมานะครับอ้าวก็ดีขึ้นกันเนาะมีแต่ยอดอ่อนๆนะครับ ขมกับพอดีแซ่บนะครับ นะครับ <coughs> ได้ถ้วยลาบมาถ้วยหนึงได้ติ๊บเขามาติ๊บน้อยหนึงแล้วครับมาปูสาดอยู่ห่มนี่ก็พักกระเดาก็หาเอาหนีเลยเนาะนี่ หักกับลาบเลย <laughs> ง่ายดีเอานะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเจ้าหน่อยนะครับมาเบิ่งความแห้งแล้งนะครับพี่น้อง นะครับเดือนมิถุนาแล้วนะครับแต่ฝนก็ยังมิดมิดอยู่นะครับคนจะชะทุ่งว่านเขาไว้นะครับ ว่านเขาไว้อ่านว่าถึงงอกว่าท่านว่านเขาแล้วแล้วฝนก็มาห้อยสมิดจัดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผลไม้รากไม้ก็ทยอยเอาลงมาปลูกไว้ นะครับก็ได้เที่ยวมาหดน้ำไว้เนาะนะครับอ่ะ นะครับพี่น้องรอเบิ่ง เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นต้น ลำไยว่าท่านลำไยใหญ่ แต่ว่าหางจากสิเป็นทรงใดนะครับพี่น้องอ่ะ นางเอกเขาก็ได้เอาอัน ขวดใส่น้ำมาซุบไว้นะครับเป็นน้ำหยดไปในตัวนี่ นี่นะครับเจาะน้ำนี่ นะครับเฮ็ดระบบน้ำหยดนี่นะ ค่อยๆซึมไปนะครับต้น ลำไยเนาะ ไอ้ต้นมะเงาะต้น อะไรวะมะต้องนะครับอ่ะแรงน้ำก็ยังทอเก่าพี่น้องนะครับตกแต่ข้าวพุ่นละก็แล้วเลย นะครับน้ำก็ได้ หาพาไปย่างเลาะเบิ่งความแห้งแล้งของโคกหนองนาพี่น้องเนาะ นะครับสุปีมันก็มาแล้วล่ะฝนก็ได้แต่ปีนี้เป็นจังไดบุนี่ มันได้ยินว่าพ่อใหญ่เศร้าทุ่งมาเฮ็ดนาแล้วมัน ก็เลยทดสอบบ่ ลองเบิ่งดูบ่ตกจักสามเดือนมันสิใจออกบ่ท่านโอ้โธ่ จะไปทดสอบโดนปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะสิตกก็ตกแล้วเถอะนะครับอ่ะ นะครับ ส่วนกองประชาการก็ยังบ่ทันแล้ว ถ้าหมากอยู่ หมากบ่ทันมี อ่ะมีกระเดาใหญ่ต้นหนึ่งนะครับอ่ะที่ต้นน้อยๆมันเกิดอยู่ที่ให้เบิ่งว่าหั่นละนะครับ นี่ สะเดา สะเดากับบ่แม่นย่างขมพี่น้องพอดีกินนะครับ พอดีกิน เนาะนี่ หมากมันหล่นน้อมแมนไปเลยอ่ะจะบอออกนะครับ เอาไว้ทำมัก พืชสมุนไพรไรแมลงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับส่วนน้ำสระก็แห้งลงไปเรื่อยๆนะครับ บ่ฮู้ว่าสิ ได้ฮอดมื้อใดเนาะ นะครับแต่ว่าต้นไม้ก็ได้ลงมาปลูกไว้แล้วนะครับ นะครับนี่ นางเอกเขาได้เอาต้นไม้มาปลูกไว้ริมขอบสระแล้วเรียบร้อยเนาะ อ่ะนี่มาทยอยมาเที่ยวมาหดน้ำเอา ใบมันใส่แดดแดดๆนี่แหละคันรอดก็ถือว่าโอเค อันนี้เป็นละมุดยักษ์นะครับพี่น้องละมุดพันธุ์ใหญ่ นะครับ ถ้าเป็นหมากก็สิได้กินกัน นั่นน่ะก็เป็นมะพริกมะเขือ มะ ไอ้ม่วง มะฮุ่งมะละกอแล้วก็ส่วนพุ่นทั้งกล้วยเนาะ นะครับเอา มันคือแห้งคือแล้งถ้าปีนี้เป็นจะได้ว่านเขาไว้มีดอิ่มซิมเลยพี่น้องฝน เอานะครับ นี่แหละคือปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเฮา นะครับขันบ่แล้งกระท่วมบ่ท่วมกระแล้งนะครับมือพอดีหายากพี่น้องนะครับ นี่นะครับ แต่มะฮุงก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะนะครับมาหดน้ำไว้ ค่า หมักม่วงนะครับหมักม่วง ปลูกไปเรื่อยๆพอละนะครับได้มะม่วงสามต้น นั่นก็เป็นกล้วยเป็นมะฮุง น้ำก็เหลือเท่าที่พี่น้องเห็นแหละแต่ว่า ตอนนี้น้ำยังเพียงเอิกอยู่นะพี่น้องเนาะ น้ำสูงขนาด สูงเอิกถึงเพียงเอิกอยู่นะครับแต่ก็ขันฝนบ่ตกมันก็ค่อยลดลงไปเรื่อย ปีนี้คือว่าสิบ่สูบใส่เขานะครับพี่น้องนะจงไปใส่บัดนี้ อึดน้ำแล้ว นะครับอ่ะพาพี่น้องย่างเลาะจังหน่อย เขาก็ว่านไปเลยล่ะพูมีดิซิมแต่บุนี่ นะครับฝนบ่มามันก็บ่งอกเนาะพี่น้องเนาะก็ดีอย่างนึงนะครับถ้างอกนิดหน่อยแล้วฝนบ่มาเนี่ยก็คือนอมันจะแห้งตายเลย นะครับอันนี้มันบ่ทันงอกเนาะ นะครับมันก็คงเป็นเม็ดเขาอยู่ นะครับยังเป็นเม็ดเขาอยู่ครับพุ่นละฝนมาแล้วมันจะสิงอกไป ฮะ นะครับ สากเฮ็ดน้ำเขา ในความคิดอ่านว่าเขาเขียวเต็มทง อยู่ท่ามกลางสระน้ำน้อยบักใหญ่รอบๆกับเขาป่าเขาเขียวงาม อยู่ในสระนี่ก็มีต้นไม้ต้นหยังผลไม้รากไม้เขียวชะอุ่มมาสั่น มันสิคือคิดบ่พี่น้องนะครับ ความฝันกับความเป็นจริงมันสิเป็นซ้ำใดเนาะ อ่ะ ครับ โอ้อ่ะท่านก็กำลังเฮ็ดเฮือน ครับทำบ้านนะบ่ทันแล้ว นะครับบ้านของแทนคุณหวานไทยเนาะหุ่นสวนหวานเนี่ย นะครับ อ่ะสู่ไปพี่น้องนะครับ ชีวิตเกษตรกรเพิ่งฟ้าเพิ่งฝนมันก็เป็นจังซี่ละนะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเนาะหรือว่า นี่บ่มันสิมาเดือนนี้บ่ฝนวันที่เจ็ดที่แปดซั่นเขาว่า แม่นบ่ซะได้เดี๋ยวนี้ อ่ะคลิปนี้ก็ย่างผ้าแดดท้ายปันพี่ปันน้องเบิ่ง ฮ้อนนะครับ คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้สบายดีครับผม บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง รอบๆ